สวัสดีค่ะนิสิต วันนี้นะคะเราจะมาทำการทดลองเรื่องวงจรไฟฟ้ากระแสสลับกันค่ะ จุดประสงค์ในการทดลองคือ 1. เพื่อศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างความต่างศักย์ไฟฟ้าที่ตกคร่อมตัวต้านทาน ตัวเหนี่ยวนำและตัวเก็บประจุในวงจรไฟฟ้ากระแสสลับ 2. เพื่อศึกษาการเกิดการสั่นพ้องในวงจร RLC และ 3. เพื่อวัดค่าความเหนี่ยวนำของขดลวดเหนี่ยวนำค่ะ และก่อนที่เราจะไปทำการทดลองนะคะ เราไปดูอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการทดลองกันก่อนดีกว่าค่ะ มัลติมิเตอร์ชนิดตัวเลข มัลติมิเตอร์ชนิดเข็ม เครื่องกำเนิดสัญญาณไฟฟ้ากระแสสลับ หม้อแปลงไฟฟ้าโวลต์ต่ำ ตัวต้านทาน ตัวเก็บประจุ และขดลวดเหนี่ยวนำค่ะ เมื่อเรารู้จักอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการทดลองกันแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเริ่มทำการทดลองกันค่ะนิสิต ในขั้นตอนที่ 1 นะคะ ให้นิสิตนำตัวต้านทาน ตัวเก็บประจุ และขดลวดเหนี่ยวนำมาต่ออนุกรมกันทั้งหมด และใช้มัลติมิเตอร์วัดค่าต่างๆ ดังนี้นะคะ และทำการบันทึกผลลงในตาราง ความต้านทานของตัวต้านทาน ความต้านทานของขดลวดเหนี่ยวนำ และอ่านค่าต่างๆ จากอุปกรณ์และบันทึกผล โดยมีค่าความจุของตัวเก็บประจุไฟฟ้า และค่าความเหนี่ยวนำของขดลวดเหนี่ยวนำค่ะ ต่อไปขั้นตอนที่ 2 ทำการต่อวงจรดังรูปค่ะ โดยนิสิตจะต้องตั้งค่าความถี่ของเครื่องกำเนิดความถี่ไว้ที่ 50 เฮิรตซ์และปรับปุ่ม AMPL ไปที่ Max ค่ะ ขั้นตอนที่ 3 อ่านค่าความต่างศักย์ไฟฟ้าตกคร่อมขดลวดเหนี่ยวนำจำนวน 3 ครั้ง แล้วหาค่าเฉลี่ยคำนวณความต่างศักย์ไฟฟ้าสูงสุด ขั้นตอนที่ 4 คำนวณค่า VOL VOR และ Alpha ตามสมการ 12 13 และ 14 ตามลำดับนะคะ พร้อมบันทึกผลลงในตารางค่ะ ขั้นตอนที่ 5 วัดค่าความต่างศักย์ไฟฟ้าตกคร่อมตัวต้านทาน และตัวเก็บประจุไฟฟ้าอย่างละ 3 ครั้ง แล้วหาค่าเฉลี่ยค่ะ ขั้นตอนที่ 6 คำนวณหาค่าความต่างศักย์ไฟฟ้าสูงสุด ที่ตกคร่อมตัวต้านทาน และตัวเก็บประจุ ขั้นตอนที่ 7 คำนวณหาค่า VOR บวก VOR และ VOC ลบ VOL จากนั้นให้นิสิตทำการคำนวณหาค่าความต่างศักย์ไฟฟ้าสูงสุด พร้อมบันทึกผลการทดลองค่ะ ขั้นตอนที่ 9 วัดค่าความต่างศักย์ไฟฟ้าที่ตกคร่อมตัวต้านทาน ตัวเก็บประจุไฟฟ้า และขดลวดเหนี่ยวนำ 3 ครั้ง แล้วหาค่าเฉลี่ย และคำนวณหาค่าความต่างศักย์ไฟฟ้าสูงสุด พร้อมบันทึกผลค่ะ และในขั้นตอนที่ 10 ให้นิสิตทำการเปรียบเทียบค่า V0 ที่ได้จากข้อ 9 และนำไปเปรียบเทียบกับที่คำนวณได้จากข้อ 7 ค่ะ และต่อไปนะคะเราก็จะไปเริ่มทำการทดลองในตอนที่ 2 กันค่ะ ขั้นตอนที่ 1 ต่อวงจรดังนี้ค่ะ โดยใช้ตัวต้านทาน 33 กิโลโอห์ม ตัวเก็บประจุ 0.47 ไมโครฟารัด และตั้งค่าความถี่ของเครื่องกำเนิดความถี่ไว้ที่ค่าต่ำสุด จากนั้นต่อมัลติมิเตอร์ชนิดเข็มชี้ เพื่อวัดค่าความต่างศักย์ไฟฟ้าคร่อมตัวต้านทาน ขั้นตอนที่ 2 ปรับความถี่เพิ่มขึ้นอย่างช้าๆ สังเกตค่าความต่างศักย์ไฟฟ้าที่วัดได้ เลือกความถี่ที่ทำให้เข็มชี้ของโวลต์มิเตอร์ ชี้ค่าความต่างศักย์ไฟฟ้าสูงสุด แล้วบันทึกผลค่ะ ขั้นตอนที่ 3 เลือกปรับค่าความถี่อีก 5 ค่า ที่มากกว่าและน้อยกว่าค่าความถี่ที่ให้ความต่างศักย์ไฟฟ้าสูงสุด อ่านค่าความต่างศักย์ไฟฟ้าที่วัดได้ในแต่ละความถี่ บันทึกผลโดยเรียงจากความถี่ต่ำไปยังความถี่สูงค่ะ ขั้นตอนที่ 4 เขียนกราฟแสดงความสัมพันธ์ระหว่าง VR กับ F โดยให้ VR อยู่บนแกน Y และ F อยู่บนแกน X จากนั้นให้นิสิตทำการหาค่า F0 ที่ได้จากกราฟค่ะ ขั้นตอนที่ 5 หาค่า L ที่ได้จากสมการดังนี้ค่ะ และในขั้นตอนที่ 6 นะคะ ให้นิสิตปฏิบัติซ้ำตั้งแต่ข้อ 1 ถึงข้อ 5 อีกครั้งหนึ่งค่ะ โดยนิสิตจะต้องเลือกใช้ความต้านทานที่ 22 กิโลโอห์ม และตัวเก็บประจุที่ 0.1 ไมโครฟารัดค่ะ ขั้นตอนที่ 7 หาค่า L เฉลี่ยแล้วนำค่า L นี้นะคะ ไปเปรียบเทียบกับค่า L ที่กำหนดไว้ที่ขดลวดเหนี่ยวนำ ในขั้นตอนที่ 8 ให้นิสิตทำการคำนวณหาค่า XL และค่า XC ที่ความถี่สั่นพ้องในแต่ละครั้ง ในขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ให้นิสิตทำการเปรียบเทียบค่า impedance ของวงจรอนุกรม RLC ที่ความถี่สั่นพ้องกับค่าความต้านทานในวงจรค่ะ และเมื่อนิสิตทำการทดลองเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ให้นิสิตเก็บอุปกรณ์เข้าที่ให้เรียบร้อยสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ